หนูจะขึ้นรถแล้วเหรอแล้ว
ก็ดูเชียวเขาตัดอะไร
รีบกลับบ้านหรือเปล่า
ไม่รีบค่ะ
นี่คือเด็กม.ปลายที่ฉันนัดมานะโอ้โห
ลีโดกัน ลีโด
และนี่คือการเดทของไอ้แก่กับเด็กม.ปลายเอาแหละน้องพี่มาแล้ว
สวัสดีค่ะ
น้อง จ๋า
จ๋าใช่แล้วจ๋าจ๋า
จ๋า โอเคเราไปหาที่เงียบๆก่อนไป ไปเร็ว
แลดูน้องเขากลัวๆนะ
เรา เดินสยามบ่อยเหรอ
ทุกวันอยู่แถวบ้าน
เวลาเขามาเดินสยามเขาต้องไปไหนก่อนนะ
แล้วแต่เวลาแต่ถ้าหนูมามันก็เป็นเวลาเย็นๆหนูก็จะมาทานข้าวก่อนแล้วค่อยไปเดินช้อปปิ้ง ไม่เราต้องรีบกินข้าวเย็นก่อนเพราะว่าเราจะได้กินของหวานต่อ
ถอดหน้ากากก่อน
ผมว่าเด็กคนนี้แปลกๆหน้ากากก็ไม่ยอมถอดผมเลยหาทางชิ่งแต่ผมก็ทำใจไม่ได้สงสาร
น้องนั่งนี่ไม่ได้ไปหาที่นั่งดีๆ
มีเก้าอี้อ่ะ
ปกติวัยรุ่นสยามนี่เขาต้องกินชาไข่มุกไม่ใช่เหรอ
กินชาไทยเชยจะตาย
อันนี้อะไรอะคะสีดำ
โอเลี้ยง
ๆก็ได้ของฟรีอะ
ของฟรีพี่ซื้อให้ก็ได้นะ
แล้วน้องเขาแวะทุกบูธเลยนะที่เป็นของฟรีเนี่ย
เด็กนี่มันชอบของฟรีจริงๆลงกันแล้วไม่ใช่เหรอว่าจะถอดหน้ากาก
หรือว่าน้องเขาจะไว้เขาแพะ
จริงเหรอ
ถึงหน้าร้านแล้วนี่
พี่เลี้ยงหนูไหมอะ
เลี้ยง
เอ้ย ได้ถอดก็ได้ อ่ะหนูเลือกปะ
โอ้โห
กินนะโอเคไก่ทอดเหรอ
ไก่ทอดปากซอยผมก็มีขายเด็กอะไรวะ
ไป นี่เหรอ
เมนูเขาเราเข้าไปเลย
มีผัดกะเพราไหมครับ ไม่มีครับอ๋อโทษ
ไก่
เขาไม่มีผัดกะเพราแล้วเขากินอะไรอ่ะ
หนูชอบทานมาม่าเกาหลีกับไก่ทอด
มีไก่ทอดหาดใหญ่ไหม
น้องดูสิ้นหวัง
มาม่าเกาหลี
อ๋อ
โอยองเซโย
เฮ้ยหนูพูดภาษาเกาหลีได้เหรอ
หนูพูดได้คำเดียว
สั่งไงดีวะเนี่ยดูแก่ขึ้นไปอีกกล้วยทอดเหรอครับ
มันอาหารเกาหลีไม่ใช่กล้วยทอดเว้ย
ทานไก่ได้ใช่ไหมเป็นเกาอยู่เปล่าส่วนซอสซอสเกาหลี
กูมาให้เด็กมันแกล้งทำไม
ผมเอาน้ำมะม่วงครับมีมะม่วงไหมครับ มีครับ
เฮ้ยมีหรอ เอาไม่ใช่ตาจริงเหรอ
ตากูใสเป็นไซบีเรียนฮัสกี้ขนาดนี้มันตาจริงมั้ง
คนบ้าอะไรตาเป็นหมาไซบีเรียน น้ำพริกน้ำปลาเหรออุ้ย พี่ไม่เคยกินโอ้
อุ้ย
เหมือนเอากูมาทรมาน
ร้อน
พักกันเปื้อนพักกันเปื้อน
ต้องใส่ด้วยเหรอ
ผมเนี่ยได้เกรดสีมารยาทดีเด่นนะว่าไป
พี่เริ่มชินละ ชินกับเด็กเนี่ย
ทำไมอ่ะ จะไม่ต่อของหวานต่อด้วยนะกินข้าวไม่กินหวาน
สันดานเด็กสมัยนี้เขาแต่งหน้าด้วยเหรอ
ลิปมันป้าลิป
สมมติว่าเราเป็นพรีเซนเตอร์ขายของเราจะเชียร์ขายลิปกลอสนี้ยังไง ไปละ
กินอันนี้ของหวานกินของหวาน
ไม่เราไปกินไอ้นี่ก็ได้เคฟญี่ปุ่นแถวบ้านพี่ชิ้นละ30เอง
มันไม่เหมือนกันป้า
เด็กสยามนี่มันเรื่องมากจริงๆ
เอาไอศครีมช็อกบราวนี่ค่ะ
เด็กสยามนี่เขาพกย่ามมาด้วยเหรอ
อะไรก็ แมชบ็อกไงร้านเสื้อผ้าตรงเนี้ย
เด็ก เหรอ เด็กไม่เด็กม.ปลายสมัยนี้เขาไม่ไอจาขอบแล้วเหรอกระเป๋าจาขอบอ่ะ
ไม่รู้จักจาขอบเหรอ
เดินลีโดกัน ลีโด
คืออะไรรถกระบะเหรอวีโก้บ้านพี่ก็มีรูปอ่ะเอามาพี่มีดงบังชินจิ
ลูกใคร
ซีดีเหรอ
เป็นธรรมดานะที่เด็กม.ปลายเขาชอบอะไรเกาหลี
ว้าว
แบบแค่เก็บสะสมไง
เกาหลีเนี่ย ตกลงใครจะสงสารใครก่อนดี
อะไรอ่ะ
ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกกัน
เออ
เคยถ่ายปะเนี่ย
พี่ชอบตู้นะ
ตู้อะไร
<laughs> ตู้
ตู้อะไร ตู้ถ่ายรูป
เอาตู้ถ่ายรูปก็ได้ปิดได้เหรอ
เห็นมาก
ไหนจะตู้ไหนจะลูดม่านอะไรของน้องเนี่ย
ใช่เห็นมากถ่ายรูป
ปิด
เดี๋ยวแสงไม่เข้านี่
อืม
ดีนะที่ย้อมหัวทองมาก่อนนี่เลยเป็นญี่ปุ่นคอสเพ
อ๋อโอเค
ใช่
ย์
อ่า
นี่ก็จะขึ้นรูปสี่รูปที่เราถ่าย
อ๋อ
ใช่สแกนได้เลย
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เขาทันสมัยขนาดนี้แล้วแบบนี้
นี่
ไหน
เห็นไหม
เฮ้ย
เสร็จแล้วก็ออกมาเอารูปด้านนอกนะ สุดยอดไปเลย ทำเป็นคู่รัก Y2K ไปได้
ข้างบนนี้คืออะไร
เป็นร้านขายของไงร้านเสื้อผ้า
อะไรอ่ะบนเนี้ย
นี่น่าจะมีงานนิทรรศการ
เหรอ
และที่ลีโดก็มีร้านทางของผมแล้ว
เขาไม่ทำแบบเป็นแบบทะเลมีเปลือกหอยมีอะไรอย่างงี้
ไม่ทำแล้วเขาต้องทำแบบคลีนคลีนไง
อ๋อ
เข้ากับชุดนักเรียน
ผมเลยส่งน้องกลับบ้านเดี๋ยวแม่เขาว่า แต่เดี๋ยวนะกลับมาทำไมเนี่ยเฮ้ย
คือจุดรอรถ CU Shuttle Bus
เหรอ
อืม
แล้วจะหนูจะขึ้นรถแล้วเหรอเดี๋ยว
ก็ดูเชียวเขาตัดตัวแล้ว
รีบรีบกลับบ้านเลยเปล่า
ฮะไม่รีบค่ะ
อ๋อโอเคไปไปไป เคยเจาะหูปะ
เจออยู่นี่ไงใส่ตรงหู
หนู
ค่ะ
แวะร้านนวดแผนโบราณได้ไหมพี่เมื่อยขา
ไปก่อนซื้อชานม
ไปเลย
จริงเหรอ
เข้าไปเลย
เด็กสยามเนี่ยมันต้องเข้าคาเฟ่
หนูลาก่อน
บ๊ายบายนี่ก็เข้ามาตรงนี้
ประตู
ไปก่อนสิ
ไอ้ประตูบ้าแกทำให้ฉันดูแย่โอ้ย
โอ้ยฉันโอ้ย มันทำไมเขาไม่ทำประตูให้มันเข้าง่ายๆ
เด็กม.ปลายเนี่ยเขาไม่นิยมหนังนานนะถ่ายรูปเสร็จก็ไป
เดี๋ยวไปต่อเลย ไม่นั่งร้านกาแฟเขาแค่มาซื้อน้ำแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ไป
เอาแล้วก็ไป
โอ้ย
เอาประตูนี้ไปทิ้งที
โอ้ยทำไมเธอต้องรังแกฉันด้วยโอ้ยเธออยากรู้ใช่ไหมว่าฉันรักเธอเท่าไรลองมองบน
เดี๋ยวจะชนเขาแล้วเนี่ยใช่เลขเอกสิ่งญี่ปุ่นค่ะ
สมมุติว่าแนะนำตัวเป็นภาษาญี่ปุ่น
อ๋อはじめまして私はザザです。よろしくお願いします。
โอเคแล้วถ้าเกิดเราจะพูดว่าขอโทษค่ะตอนนี้หนูปวดขี้มากหนูอยากไปขี้ที่ห้องน้ำแต่ไม่ทราบว่าห้องน้ำอยู่ตรงไหนแล้วก็หนูไม่ถนัดส้วมซึมหนูจะขี้ยังไงดีให้หนูสบายตัวคะทีมฟุตบอลทีมไหนเก่งที่สุดในโลก
ไม่ได้ดูบอลเลยอ่ะไม่ได้ดูบอล
นี่ใบขนาดนี้แล้วนะ
อาจจะเอาอะไรก็เลือกเอาเลย
เด็กพวกนี้เนี่ยไม่ต้องซื้อแบรนด์เนมให้เขานะเขานิยมของน่ารักน่ารักประหยัดเราด้วย
อ่า
น่ารักออกไม่น่ารักเหรอ
อืมนี่ขาดแค่หน้ากากโอเปร่าเองนะเนี่ย
มึงจะเอามาทำไม
มีแต่เด็กเขาใส่กันไม่มีใครเขาใส่หรอก
เห็นไหมใช่ไหม
ผู้หญิงย่อมเข้าข้างผู้หญิงด้วยกันนั่นแหละ
ใช่ไหมใส่แล้วนะใส่ด้วยกัน
อย่าบอกอย่าบอกนะ
นี่ ใส่ไหม
ไม่ฉันไม่มีทางจะใส่อะไรแบบนี้
ลองเร็วนี้ ลอง
ไม่เกรงใจรอยสัก
เนี่ย
มันใช่เหรอ
มัน
เธอดูตาฉันเป็นไซบีเรียนอย่างนี้
ทำไมอ่ะก็เข้าไงน่ารักออก
เธอให้ไซบีเรียนมีหู
นี่มันปีศาจในร่างของสาวคาวาอี้ชัดๆ
ใช่ น่ารักออกนี่ไง
ฉันจะปล่อยนางเด็กนี่เอาไว้ตรงนี้และฉัน
แล้วเดี๋ยว มารอพี่อย่าไปไหนนะ
จริงเหรอ
จะหนีกลับบ้านไปเลย ฉันจะกลับแล้ว เอาแหละหายไปแล้วรอดฉันรอด
กะแล้วต้องโดนแกล้งแน่
ยังอยู่
ทำไมอ่ะ
ๆก็พี่บอกหนูว่าเราตรงนี้นะห้ามไปไหน
มันเป็นเวรกรรมของฉันเอง
เดี๋ยวนี่เราไปไหนต่อ
ไปพารากอนเดินตรงข้ามไปเอง
หนู ไม่อายเขาเหรอ
ไอทำไมอ่ะนี่มาถ่ายรูป
เออ
แกกำลังทำให้ฉันดูแย่
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ฮะอ้าวถ่ายรูปไง เนี่ย
น้ำพุเนี่ยนะ
ใช่เขาถ่ายกันตรงนี้น้ำไหม
และก็ขยันเดินด้วยนะโอ้โหเด็กสยามนี่มันฟิตจริงๆ
ไม่ อะ ไปไหน
เขามีอีเวนต์อะไรไม่รู้
ไปดูเสื้อผ้ามาทำอะไรอ่ะ
อยากดูรถนะหนูไม่มีรถเลย
มาดู BM ทำไม
มีไปขับขี่แล้วเหรอ
มีแล้ว
เอ้า
มีแล้วต่อรอบที่2แล้ว
โตแล้วไป
เด็กสมัยนี้ชอบทำตัวเป็นผู้ใหญ่นะ
ไม่เล่นเป็นเด็ก เอ้า นี่มัน BTS แล้วนี่
ใช่ ดึกแล้วกลับบ้านดึกไม่ได้
อ๋อคือมีเรียนเช้า
มีงานเช้าทำงานเช้า
อะไรของเขาเออแล้วพรุ่งนี้หนูไปเรียนปะ
ไปเรียนอะไร
ทำไมพี่จะแบบจะไปรับหน้าโรงเรียนนี้ไม่ได้เหรอหรือยังไง
หนูไม่ได้เป็นครูนะหนูอายุ25แล้ว
เอ้า เรียนม.ปลายเหรอ
ไม่เรียนเรียนจบนานแล้ว
แล้วชุดอ่ะ
ชุดยืมเพื่อนมาเมื่อเช้าไปงานคอสเพลย์
25แล้วเหรอ
25แล้วเอาพี่ไม่รู้จริงเหรอไปก่อนนะบายเจอกันค่ะ
นี่ฉันเจอม.ปลายปลอมหรือเนี่ยโอ้ย
นี่พรุ่งนี้ไปรับได้นะที่สนามบิน หนูมีบิน
เดี๋ยวหนูทำงานอะไรเนี่ย
หนูเป็นแอร์
แอร์โฮสเตส
ใช่
เธอคือนาตาชาโรมานอฟแน่ๆ